ค่ะปิดท้ายพาคุณผู้ชมไปเที่ยวงานมหกรรมสินค้าอุตสาหกรรม Industrial Fair 2013 วันนี้มีสินค้ามาโชว์ในรายการด้วย
นี่เป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ในงานด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าเป็นสินค้า SME OTOP ไทย Go Inter
ค่ะ
ราคาไม่แพงนะคะ แล้วก็ในงานมีกิจกรรมเยอะแยะมากมาย เสวนาต่อยอดธุรกิจ SME ไทยกับ IT Digital นะคะ
ค่ะ
งานก็จะจัดที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์วันศุกร์ที่ 20 แล้วก็วันพรุ่งนี้วันสุดท้ายนะคะตั้งแต่ 10 นาฬิกาเป็นต้นไป
โอ้โห ไปอุดหนุนกันหน่อยนะคะวันนี้พรุ่งนี้เหลือแค่
ค่ะ
2 วันเท่านั้นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
ของดีของไทย OTOP และ SME ไปขอคำปรึกษาเรื่องธุรกิจได้อีกด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
วันนี้นะคะขอขอบพระคุณทุก SMS นะคะ และขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม เราสองคนและทีมข่าวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ